ยแม่เอ้ยขอบคุณหลาย
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
เงินยังบ่บัดนี้
ตังค์ตังค์ไม่เหลือ ตังค์มันจะอยู่ในกระเป๋าตังค์แล้วก็อยู่ในช่องกลาง
ว่าผมมือซองไว้พร้อมพอดีเว้ยหั่นกระเป๋าว่างอยู่หันข้างนั่นพอดี
เอกสารไปเบิดเลยซองนี่พี่จะเอาตังค์ไว้นี้ตังค์ที่มีใส่ซองไว้อะที่แกะออกจากมาลัยอะแบงค์ร้อยอยู่นี่ประมาณน่าจะพันหนึ่งอยู่
แต่ว่าบ่เสียหลายกว่านั้นแมันบ่
บัวครับ
โอเค โอเค
กุญแจได้คืนอยู่แม่นบ่
เงิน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 บ่เป็นอย่างเงินบ่เป็นอย่าง
กุญแจได้คืนบ่
แต่รถบ่เห็น
กุญแจนี่แหละหากุญแจซอยนะกุญแจสีดำครับ MG
กุญแจ MG สีดำ
รีโมทรีโมท MG สีดำครับ หาซอยนะหานี่มีบ่
แพทย์กุญแจสีอย่างแพทย์
สีดำ สีดำ
เป็นรีโมท MG
มันต้องอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
กุญแจมัน
กระเป๋าผู้ใดพ่อกระเป๋าผู้ใดนี่
แม่
เพราะว่ามันต้อง
เงินบ่เหลือ
มันต้องไปกดรถเบิ่ง
แม่มันต้องไปซุ่มซุ่มกดรถ
ย้อนใส่บัวกุญแจน่ะ
เงินบ่เป็นหยังครับ เงินบ่เป็นหยังมันเอาไปแล้วล่ะ
กุญแจได้เอกสารขึ้น
อ๋อแสดงว่ากดแล้วก็สิออกมานี่นี่
สำคัญตอนนี้กุญแจด้วยครับกุญแจสีดำรีโมท MG
เมียงเอ้ยเมื่อกูฝ่าวจะบ้านน่ะกูติดกระดุมผิดมึงนี่แหละ
ส่งกูเฮีย ส่งกูเฮียลงไปหัวเข่าผุนว่าหัน
เขาหัวไปพุ่นเขาหัวไปพุ่นมันมันสิมานี้บ่มาสะอยู่นี่ของเต็มเลย
เบิ่งเสียซาซาซาพร้อมเนาะ
เออ
ยายยายเบิดไหม
บอสเอาอันเปิดแฟลชให้อ้ายนะยางตามอ้ายเลย
ไม่ถ้ามันเห็น ถ้ามันเห็นกระเป๋าตังค์กุญแจรถมันก็ต้องเห็น
เดี๋ยวยางตามอ้ายเลย
มาหลังรถวางลงหนีเด้อมาหนี
อันห้องมัน
โอ้ยเนาะจั่งใดจั่งมาพ้อจั่งซี้
กระเป๋าตังค์อยู่นี่กระเป๋าตังค์อยู่นี่
เรื่องบาทมันจะต้องจะใส่หาช่วย
สีดำว่าซั้นพ่อ อืม
เนี่ยขอหนึ่งคนให้ด้วยครับ
มันเฮียมาทางนี้ใครคนมาทางนี้เขาตรงยางบนน้ำถนนน้ำพร้อม
นี่น้ำมันนี่ได้โอนไล่ไปน้ำมัน
ไม่มันต้องเดินมาฝั่งนี้แหละ
เราโห่ไปทางพู้นมันมาทางพี้เนาะบัดใดเนาะ
แม่น
เอ้ย
แต่ว่าข่อยบอกเขาว่ามันจากสถานการณ์เขาเป็น
ไม่มันมันมันต้องให้คนวิ่ง
คือ
เออ มันมันสิมีหลายคนก็ว่าล่ะ
แมนบอก มันไม่มันต้องให้คนแลนออกไป เอิญ
ซุ่มหนึ่งไปทัก
บ่
รอไปทางผุนแล้วกูมาห้าปี
หมู่หนึ่งมาหนีว่าติ
สอง
อยู่ไสพ่อ
เอานี่แม่
ยืนคุยกันที่สองคนเหรอครับ
เอา
โอ้พอแล้วนอนอยู่นี่จ้ะนี่
แมน
ตำรวจกลับไปเฮ้ยเอิ้นเพิ่นมาสัมภาษณ์
เห็นอันเห็น
ก็สิบ่เห็นแหล้วพ่อก็สิได้ยินแต่เสียง
เออก็ได้ยินแต่เสียงแล้ว
ก็จักสิผู้ใดบุเข้ามาแหน่เนาะพ่อมันมีหมอลำ
แมน แมนพวกเขาห้องน้ำมันก็เที่ยวเขาว่าเต้ากันที่น้ำหมดไว้เนาะนอมันอยู่แต่หน้าห้านเว้ยพวก
ขอบคุณหลายๆที่แม่เอ้ยขอบคุณหลายๆว่าเป็นหยังว่าจะได้บันบัตรกับอันนั้นขึ้น
ตำรวจตำหยังก็ได้
ว่าจะได้เอกสารขึ้นมาติเอกสารเงินนั่งอยู่ครับ
เงิน เงิน เงินมัน
ของเงินระว่างเนี่ย
ให้มันแจ้งจักหน่อยก่อนบ่
มันมันสับขาหลอก ไฟมันจังซี่เนาะ
แสดงว่าซุ่มแลนไปทั้งคุณกับจะแม่นไทยมันนั่นแหละ
ผมว่ามันหาของอย่างในรถจะเนี่ย
ประมาณเนี้ยแลนไปทั้งคุณ
เป็นเม็ดบ่กัน
ตอนนี้ตอนนี้เสียมันมันค่อยยางออกไปทางเดียวบัดเนี่ยบัดตำรวจโอ้โหไปทางคนน่ะ
มันเห็นกุญแจรถมันไป
สองร้อยกว่าคนแหมแล่นขวมทุ่งแหมตีสามแหม
เจอแล้วพระยาค่ะพระองค์
เจอหยังวินผ่าจังก็จะค้ำตี
กระเทยนอนเมาอยู่ข้างลำโพง
เจอแล้วเพคะพระองค์
มันเตยแล้วแล้วมึงก็พักผ่อนแน่
กะเทยไปเอากันอยู่ฝั่งนู้นเพคะ โจรมันอยู่ฝั่งนี้ ส่งเฮียแหม
ป๊าด
พี่แพ้เห็นไม่หยังอะน้ำพะนะ
ทางมาไง
ส่งฉันเฮียลงพี่แหม
เอารถเข้าตันทางบ่ล่ะ
พูดรถฉันแห่งตันอยู่พุ่น ตันเบิดสุคัน
เออเออในเด้อสันเด้อเออในเด้อกูก็อยากเห็นหน้ากูมันขโมยกูกูก็เห็นแบบเดียว
มันต้องอยู่
มาสีคักแท้
งวดใดล่ะพ่อ
จังว่า
สิบ สิบหก สิบหก
สิบหก
วันที่หนึ่งธันวาพู้นตั่วนั่น
มันจะเอาไว้รอดนี่ละ
แต่ตากูบดีกูว่ามีไฟมาส่องคือหมูนี่แหม่มึงว่ากูหาอย่างเนี่ย
พูดหูแล้วผู้ใดเอา
โอ้ยเศร้าเมียในถอดเตยล่าแล้ว ขี้งัวบ่หนักใจส่ำขี้คนดอกค่ะพ่อ
ตอนนี้นะคะ ก็อยู่หน้าบ้านของแม่ทุกคนเพื่อนอยู่ข้างหลัง
เกียเป็นพากันออกไปเบิดเนาะเกียเป็นนั่น พุ่นทุ่ง
นี่แหละเนาะแม่เนาะมันก็สิเรียนรัดมาทั้งทุ่งนี่เนาะ
เหยียบ
เอิ้นเบิ่งทางย่างไว้ดีแล้วบ่
ก็มันบ่แม่นเบิ่งทางย่างดอก มันก็ต้องคนแถวนี้มันจั่งรู้จักหม้องไป
หาอั่นกุญแจรถของพระเอกแพท
เห็นหลายคนอยู่แม่ แต่ว่า ว่าแม่นไทเดียวกัน ว่าแม่นแฟนคลับหมอลำ มันก็หลายคน แต่หมอลำมานำกันก็ยังจำหน้ากันบ่ได้หั้นแหม หลายมันหลายอีหลี
ก็เลยบ่ว่าซ่าก็เลยย่าง
เปิดมาเลย
โอ
ไปเลย
้
แพทย์เห็นหยังแน่
เขาก็มาโดนเตียบได้ยินแต่แม่ก็ประกาศว่าเขาขึ้นรถมาแล้วอ๋อถึงมันรถคันขาวหั่นเด้อว่า
กระเป๋า ของที่อยู่ในกระเป๋าตังค์เหลือครบยกเว้นเงิน มันเอาแต่เงินไป
ก็บ่หลายพันมันบ่
บ่ครับบ่เกินสองพัน
โอเคโอเคก็สร้าง
อือ ๆๆ
แล้วก็อยู่อยู่ช่องกลางมันจะเป็นแบงค์นี่แบบ
แต่ว่าเขาอยากให้ตัวเห็นกุญแจรถกุญแจรถอยู่ไสบัดนี้
เอาออกมาจากมาเลย นั่นแหละเหลือแต่กุญแจรถตอนนี้
นะคะกุญแจรถ
เพราะว่าบัตรไปครบแล้ว
มันบ่น่าจะเอาไปหรอกกุญแจรถแต่ว่ากระเป๋า
มัน
หรือทีมใส่มันก็บ่รู้แต่ว่าบ่ออกไปดอก
มันอาจจะกดกดแล้วบ่ติดแล้ว
ไม่
บ่ติดจักคันไง
ที่แน่ๆคือคุณคุณแจมันเอาไป มันมันต้องไปซุ่มกด
แม่นบัดที่บัดที่บัดบัดที่นี่รถไผบ่ได้เอามารถไผ
ไปซุ่มกดแต่ละขั้นแต่ละขั้น
อันนี้มันเป็นกุญแจ
อยู่พุ่น
MG มันจะไปรับรถมานี่
แม่น
อันนี้มันอยู่ในรถหรือจะใส่นี่
แม่น MG บ่ได้
ทะเบียนทะเบียน
เพราะอันนี้อยูเต้น
แล้วมันไม่มีกุญแจสำรองเลยเหรอ
อันนี้ดึงออกจากเต้น
ทะเบียน
มันก็อยู่ที่ศูนย์นั่นแหละ
เอาเบิ่งทะเบียนทะเบียนหยังเกาะ
มันก็จะย่างหาเนาะบ้านรถเขาได้เอ็มจี
ทะเบียน
รถ
แต่ว่าขั้นขาวน่ะมันคือเปิดได้ทันเด้
ขั้นขาวไปเอา
คันขาว
ขั้นขาไปเอากุญแจเด้
มันมีกุญแจ
กุญแจวางอยู่ข้างโทรศัพท์
ละมันค้นขั้นนั่นแหละผมเห็นมันค้นนั่นน่ะ
บานนี้พ่อ
มันแล้วมันเปิด
เอาแล้วซอกแล้วทีมกุญแจไว้นั้นรถเสยได้บัดเอาไปแต่โทรศัพท์
ใครถอนบ่ดึกกุญแจถิ่มเนาะ
เออ
ถ้ามันเซ็งถ้ามัน
มันสิตื่นก่อนคิดว่ามันสิ
มันสิกวนมัน
แมนสิเป็นเปล่า
คนมันสิพ้อคน
เพราะประกาศ
ตอน
ก่อน
ดิ
ตอนช่วงนั้นคนเห็นผ่านหลายเด้ตีสามนั่นคน
แม่น
โอ้ยตีสี่แล้วพ่อ
คนเห็นผ่านหลายนะ
เด็กน้อยเด็กน้อยให้ให้ไปประกาศ
ตีสี่แล้ว ประมาณนี้แหละฉาก
ก็ว่ามันสิมันสิเริ่ม
เพราะว่าเขาบอกกันในกลุ่มเด
เพราะว่าฉากแพทเบิร์ดแล้ว
มันสิเริ่มไปแต่ห้องประกาศแล้วแต่ห้องประกาศแล้ว
แพทไปประมาณฉากเจ็ดสี่ฉากแปดประมาณนี้แหละ
ต้องมาเริ่มเอา
เนี่ยว่าแม่
กุญแจไปเอาไม้
ฉากเจ็ด
ค่อยเมีย
อยู่ศูนย์
ฉากเจ็ด
หายนี่ติ
กุญแจไปเอาไม้อยู่ศูนย์
แต่ว่าคนเห็นก็เห็นแบบว่าคือมันอยู่หลังห่านโดนน่ะ
ไม่ยากดอกกุญแจ
อยากรู้ว่าเบิ่งคุยแล้วก่อนเลยเลย
มันไม่ได้แบบว่า
แล้วเหมือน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 เขาทำงานกันใจเย็นมากอ่ะ
ที่งามคักเนาะ นี่แหม
ถ้าถ้าไอ้ไอ้หยังก่อนไอ้ซี่ที่บ่โวยวายก็บ่จักได้ก็ยืนอยู่หั่นเด้สิไปเอาเขาบ้านนี่
เอ็มจีเหลืองมันบ่บ่ได้
เอาก็เห็นเขาอันคนรถคันขาวๆแม่งรถผมว่าซั่นไปเปิดก็เปิดก็ไล่ออกซื่อๆนี่รถเนาะ
โอ้ได้บัตรขึ้น
เงินก็ให้มันไปโหลดมันจะได้มันเอาไปซะ
บ่เป็นหยังเงินบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเลย เงินบ่เป็นหยังเลย
เนี่ยเลยมันคือเปิดได้ซั่นเด้กูเก่งดีเด้
ประมาณ
ยอมยอมยอม
เบิ่งแหน่หม้อง หม้อง เบิ่ง เบิ่งทางมันไปเนี่ย มันสิไปจั่งใดนี่เอ๋า
มาทางนี้ก็บ่ทันมัน
มันมันเล่นกับว่าซั่นมันมันลี่อยู่จังซี่ก็บ่เห็นน่ะก็บ่
เมียนครับ มา
มันรู้จักทางเลี่ยงขี้หมอลำพร้อมเดะ
มันมันรู้จัก
ว่าหมอลำบ่มาขี้ทางพี้
บอเด้ฉันฉันว่าฉันว่ามันมันน่าจะไปสินพี่มากกว่าว่ะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่บ่ทิมไว้
เพราะว่าคนคนกับสิเรียนฟังนั่น
บัตรใบจะมั่งพ่อบ่บ่เอาไป
ส่วนกัน
โอ
แม่นมันตรวจพร้อมมึงบอกเขาไป
้ มันขยำด้วย
เออแสดงว่ามันทีมเบิ่งว่างวดใดจังซี่แหละ
แม่น
ในของแถม
โอ
แต่ว่ามันเป็นหมวดเก่า
้
แบบนี้ใส่ไปขอบคุณแม่เราอยู่
แม่แม่ไป เลาไปเบิ่งควายเลาย้านควายเลาเสีย
แล้วว่าแม่นค่อยเมียเสียสิพะนะ
ทะเบียนอะไรเกาะ MG น่ะ
MG ทะเบียนเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดค่ะ
ปฏิหารย์ดี
แต่ว่ารถอยู่ที่
ไปไปไปครับ
ไปไปบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกซื้อๆได้แล้ว
เอาเอาซะนี่
เอาเอาเอาเออฟาดเคราะห์
ขอบคุณทุกคนครับ
มีแต่ยูทูบเบอร์
ขอบคุณนะ
ทีมไว้แต่ปีนี้ปีหน้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคน
ปีนี้แพทย์ปีไหนอีน้ำซะ
อิหยัง อิหยัง
ไกลกี่ไร โอ้คุณมาช่วย
เออ บอกบอก
นี่
เบิ่งซอยกัน เกิบไผละหนึ่งคู่ เป็นหยังจั่งบ่ซื้อมาฝากข้อยนำจักคู่
โอ้ยกูซื้อมาเฉพาะกู
ทำไม
อีอ้วน.